ที่เขาขมวดเอาไว้สรุปไว้ว่าเช่น ฮู ก็คือองค์การอนามัยโลกก็บอกว่า ไอ้พลังงานที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ นะอยู่ในสิ่งของใดก็เหมือนกัน เขาจะเรียกเป็นสองนัยยะคือหนึ่ง internal energy ก็แปลว่าไอ้เจ้าพลังงาน อยู่ในตัวของมนุษย์มีทุกคน เมื่อกี้ลุงบอกว่าลุงมีถึง บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินต่างหากส่วนทางฝั่งคุณ นะคุณเรสเนี่ย เชื่อว่าเป็นไปได้ไหม มีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์เยอะ และก็มีบริสุทธิ์อยู่ เสียสว่าไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มีบริสุทธิ์ไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะแน่นอน โอเคนะ ไอ้ตรงนี้แหละ internal energy พอเวลามันปะทะกัน มันเหมือนกับรถไฟชนกัน ป๊อ นะฮะ มันก็เลยรู้สึก ที่ไม่ชอบไม่ชอบโอ้โหมันโคตรไม่ชอบเอาเสียเลยอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็คงจะต้อง ตวาดกันตะนองนั่นนะครับตวาดใส่กัน หรือไม่เช่นนั้นก็มีความรุนแรงใส่กันถ้าอยู่ใกล้กัน เนี่ยคือความไม่ชอบของมนุษย์โลก ไม่เพียงแต่มนุษย์นะครับก็ลักษณะก็สัตว์โลกทั่วๆไปก็เหมือนกันฝูงสัตว์ช้างม้าวัวควายก็เช่นเดียวกันครับท่าน โอเคนะนี่คือความต่างกัน ระหว่างของสองสิ่ง ลุงพูดกันว่าบริสุทธิ์ก็ไม่บริสุทธิ์นะครับ ทีนี้ส่วนคนอื่นเขามีพลังงานที่บริสุทธิ์มาก ไม่บริสุทธิ์เหลือน้อย มันก็เลยได้ลอยไปในสิ่งที่เขาได้ดีขึ้นมาทันทีใด งั้นตรงนี้พอเวลาขึ้นตาชั่งนั่งพิจารณาเรียบเรียบร้อยแล้ว อ๋อเนี่ยเหรอ คำว่าพลังงานพลังงานมันมีแต่มันมองไม่เห็นแต่มันผ่านความรู้สึกเท่านั้น ความจริง มันน่าจะออกเป็นลักษณะรำคาญ เราทั้งสองต่างก็ไม่มีความเจ็บปวดเลยนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นก็ไม่ทราบจะเจ็บด้วยวิธีไหน น่าจะเป็นหลักคิดวิธีคิดซะมากกว่าหรือความรู้สึก ไอ้เจ้าความรู้สึกถ้าพูดถึงเป็นไฟฟ้า มันก็เป็นไฟฟ้าของธรรมชาติ เข้ามาสู่ระบบประสาทของทุกส่วนของร่างกาย อย่าลืมนะประสาทอยู่ทุกๆเซลล์ เวลามันโยงใยเป็นเครือข่ายแล้วก็ถือว่าเป็นระบบ นะ neuro system ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดมันจะมาบรรจุอยู่ที่หัวสมองทั้งหมด งั้นพอเวลาได้ยินเสียงเข้าหู สู่ใจสมองมันก็ระเบิดโป๊ะมันก็ลอยไปได้เลยดีเลย มุมมองอย่างนี้สมควรครับที่จะมอง มนุษย์มันอยู่คนเดียวไม่ได้ในสังคมในโลกโอเคอย่างลุงลุงยอมรับอยู่แล้วว่าลุงอยู่คนเดียวไม่ได้ ลุงมีอะไรก็ผ่องถ่ายไปในกรณีที่เป็นการผ่านเสียงไม่น่าจะให้โทษกับใครในส่วนลุง โอเคนะทั้งหมดก็คือการเปิดรับ ผมว่านะ ความเป็นประกายยินดีนะฮะย้อนกลับขึ้นมาพิมพ์ต่อมาอีกทีนึงก็ก็ได้ไม่มีปัญหาสำหรับลุงนะครับถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะ พอที่จะคลีนเคลียร์ ทางสิ่งที่มันอะไรอยู่ใน อยู่ในอะไร อยู่ในความรู้สึกนึกคิด ของคุณ เรดได้ นะครับ เป็นไปได้ไหมว่า กรณีนี้ เรามารับรู้เรียนรู้และศึกษาด้วยกันนะครับผมว่านะ ศึกษาด้วยกัน นะเพราะว่าสิ่งนี้ลุงบอกว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด นะ ว่าด้วยเรื่องของ ไอ้เจ้าพลังงานบริสุทธิ์นี่เองครับผม โอเคนะ จบนะครับ Thank you very much ที่ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็ ยินดีที่จะถ่ายทอดถ่ายเทให้กับกันและกันขอบคุณมากครับจบข่าวครับ